ครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
ศิลปินมากเลยร้องเพลงเดียวพอ
อ่าคุณพี่หนุ่มบอกว่าขอร้อง
เดี๋ยวให้นพรัตน์รออยู่
ขอร้องเพลงเดียวนะฮะ ฝากแฟนคลับฝากพี่พี่แม่แม่ที่จะมีมาลัยน้ำใจมอบให้กับพี่หนุ่มเทพบัญชาครับเชิญครับ
ขอกำลังใจด้วยนะครับคุณเพลงนะครับ
แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มทีอ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมีแต่เงาเป็นเพื่อนตลอดเว ลา แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน จวบจนมาพบแก้วตา แรกเจอก็ผิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนดีชะตาต้อง กัน เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม พี่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เราเจ็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ
อยู่ได้
ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแฟนคลับพี่นพเอ่อ พี่หนุ่มเทพบัญชาด้วยนะครับพี่หนุ่มย้ำว่าร้องเพลงเดียวยังไงฝากมาลัยด้วยนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบพี่หนุ่มครับ
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เราเจ็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกไกล
ฝากกำลังใจด้วยนะครับพี่หนุ่มเทพบัญชา
ถ้าหากเธอยินดี จะที่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
ครับบทเพลงเพราะๆจากพี่หนุ่มเทพบัญชานะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ ศิลปินมากันมากมายเหลือเกินแย่งกันออกแล้วตอนนี้ ร้องให้ฟังเพียงเพลงเดียวเอาไว้โอกาสหน้า นิรันดร์ไปแสดงที่ไหนไปอีกก็ค่อยร้องให้มากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง
ครับ
ครับ
แล้วนกเลยเปล่ายังใช่ไหม
ผม ยัง
ยังนะยังนะอีกสักพักได้ได้พบกับพระเอกนพรัตน์นะครับแล้วก็อีกมากมาย
ยังครับ
ใช่
เลย
วันนี้มาหล่อพี่โน้ตว่าเท่มากเลย
<laughs>
พี่หนุ่มหล่อหล่อไหมครับหล่อไหมครับ น่ะเห็นไหมยืนยันเลยอ่ะหล่อเป็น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 ไอดอลของเพลงลิเกรุ่นหลังที่แบบว่า
ไปพูดนำแบบนี้เขาต้องตอบเป็นดังใช่ไหม
จริงๆเป็นไอดอลของเพลงลิเกรุ่นหลังที่เวลาเวลาถอดเครื่องล้างหน้าแล้วหล่อนะฮะส่วนใหญ่ลิเกสมัยก่อน